ครับเอ่อ PL's Collection สองพันยี่สิบสาม นะครับ วันที่ สาม ตัวแรกนะครับเป็นโคฮากุนะครับ จากโมทาโร่โค่ยฟาร์มนะครับซันไซ เจ็ดสิบสาม เซน female นะครับ ตัวนี้ Offspring of Mako Kohaku นะครับ ในคลิปนี้นะเป็นคลิปตอนนิไซนะครับ ตอนที่ผมประมูลนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็จะมีคลิปซันไซต่อนะครับ ตัวนี้ผมประมูลมาเป็นรอบท้ายๆนะครับของฤดูกาลนิไซนะครับ ช่วงเมมีนาเมษานะครับ ปี หกห้า นะครับที่ผ่านมานะครับ ก็ปัจจุบันนี้ก็ เจ็ดสิบสาม เซนนะครับ ตอนประมูลรู้สึกจะ หกสิบสอง หรือ หกสิบสาม นะครับ ก็โตขึ้นมา สิบ เซนเลยนะครับตัวนี้ ภายใน ฤดูกาลเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นไซส์ซันไซที่ดีนะครับ เป็นค่าเฉลี่ยที่ดีนะครับ ของโมโมทาโร่อยู่แล้วนะครับซันไซเจ็ดสิบ กว่า ครับ ตัวนี้ก็เป็นปลาที่มีลาย simple นะครับ ลาย สอง ตอนแต่ว่ามีลูกเล่นนะครับ คือในแต่ละผืนเนี่ยมันจะมีลวดลายของมันนะครับ ที่ทำให้ดูมีลายเยอะขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่าแดงเนี่ยมันจะเป็น สอง ชิ้นหน้าหลังก็ตามนะครับ จะมีชิ้นเล็กของ pattern ที่ สอง ช่วงแรกนะครับ แล้วก็มีช่องไฟเสียบขึ้นมานะครับ จากด้านด้านด้านข้างนะครับ ด้านล่างเนี่ยขึ้นมาชนกันที่ด้านบน เอ่อ มันก็สามารถทำให้เกิด pattern ได้เหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเชื่อมกันหมดเป็นหนึ่งตอนก็ตามนะครับ แล้วก็ pattern แรกเนี่ยด้านข้างก็มีขาวกขึ้นมานะครับ บ้างนะทั้งสองข้างเลยนะครับ ทำให้ปลาตัวนี้มีลูกเล่นพอสมควรนะครับ ถึงแม้จะตอนน้อยก็ตามนะครับ <coughs> คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปซันไซนะครับ เดือน สิบเอ็ด ก็คือ เอ่อ เดือน สิบเอ็ด ที่ผ่านมานี่เองนะครับ เอ่อ ซันไซเนี่ย เจ็ดสิบสาม เซนนะครับ ปัจจุบันเนี่ยปลาอาจจะโตไปมากกว่านี้แล้วก็ได้นะ เพราะว่าโมโมทาโร่เนี่ยโตเร็วนะครับ ถ้าเป็นปลาที่แบบ เอ่อ มีหุ่นดีๆนะครับ แล้วก็ดู growth rate ดีๆเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะโตเร็วๆนะครับ เอ่อ เจ็ดสิบสาม เซน ตัวนี้เนี่ยถ้าดูบนหน้านะครับ จะมีเหมือนกับเม็ดแดงขึ้นมาอยู่ตรงขมับขวานิดนึงนะครับ ซึ่งตรงนี้สามารถเก็บได้นะครับทีหลังนะครับ ไม่ยากอะไรนะตรงนี้ บนตัวก็เหมือนเดิมนะครับ คือไม่มีแดงโผล่เพิ่มขึ้นมานะครับ แต่ว่าแดงก็จะมีความดีฟมากขึ้นนะครับ แดงสวยขึ้นนะครับ คือตัวนี้แดงเขาดีมากนะครับ ตั้งแต่ นิไซแล้วนะครับ ถ้าลองย้อนกลับไปดูคลิปตอนนิไซนะครับ โดยรวมนะคือคิวะเขาซาชิเขา นะครับ มันเป็น ลายแบบธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ เป็นปลาที่ถูกแต่งมาเพื่อให้มันเกิดลายอย่างนั้นนะครับ เวลาขึ้นมาซันไซมันก็เลย ไม่เห็น พวกแดงโผล่ขึ้นมาเพิ่มนะครับ นี่คือแดงแบบสวยธรรมชาตินะครับ แล้วก็หัวตัวนี้ก็สวยนะครับ หัวดู เอ่อ ดูเป็นกล่องนะครับ ดูอ้วนๆ มีความยาว มีสเกลของทรงหัวที่ดีมากนะครับ รวมถึงหลัง หลังเต็มมากนะครับตัวนี้ แล้วก็ช่วงตัวเนี่ยยาวเฟื้อยเลยนะครับ เป็นปลาที่มี กล้ามเนื้อนะครับ แต่ก็ยังเป็นทรงยาวอยู่นะครับ ตัวนี้ผมเชื่อว่าน่าจะขึ้น เก้าสิบ ได้นะครับ ดูจากหุ่นแล้ว ดูจากหัวหุ่นครีบนะครับ ครีบเขาก็ใหญ่เหยียดสุด แล้วก็ครีบเนี่ย เอ่อโมทาโร่นะครับ ซะส่วนใหญ่เมนบนเขาจะไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เมนบนสุดครีบเลยนะครับ แล้วก็สง่างามมากๆตัวนี้ ก็ เอ่อตัวนี้เป็นปลา PL's Collection นะครับ ตัวที่ ห้า นะครับ ตัวนี้จะปิดประมูลวันที่ สิบแปด นะครับ สองทุ่มตรงนะครับ เป็นปิดตัวแรกนะครับ เนื่องจากเป็นโคฮาโกะนะครับ ก็มีแค่ขาวกับแดงนะครับ แดงเขาก็ดูง่ายนะครับ มีความเรียบร้อยที่ดีนะครับ มีคิวาซาชิที่ดีนะครับ ตามมาตรฐานสากลทั่วๆไปนะครับ แดงเสมอมากนะครับ จะมีตรงกลางหน้าผากตรง เอ่อ ก่อนที่จะขึ้นมาที่โหนกนะครับ เหมือนมีเฟดลงไปนิดนึงนะครับ ตรงนี้ผมเชื่อว่าถ้า condition ดีๆเนี่ย มันน่าจะ fill กลับมาเสมอได้นะครับ มันเป็นการ drop ในผืนนะครับ เพราะว่าบนตัวเนี่ยก็เรียกว่าเป็นเนื้อเดียวกันหมดเลยนะครับ แดงตัวนี้ หุ่นแบบนี้นะครับ น่าจะขึ้น เก้าสิบ ได้ไม่ยากนะครับ น่าจะทะลุได้ด้วยซ้ำไปนะครับ ถ้ามันไม่ได้เกิดอุบัติเหตุอะไรซะก่อนนะครับ ก็ตัวนี้เลี้ยงที่โมโมนะครับ ราคาจบก็จะรวม ค่าฝากนะครับ จะถึงสิ้นปีนี้นะครับ แล้วก็พร้อมประกันนะครับ เอ่อ กับปลาทุกๆตัวนะครับ ในอีเวนต์นี้ทั้งหมด สิบ ตัวนะครับ เป็นเงื่อนไขเดียวกันหมดเลยนะครับ ลูกค้าจะได้ไม่สับสนด้วยนะครับ แล้วก็ ผมทำงานง่ายด้วยนะครับ แล้วก็ เอ่อ แฟร์ๆนะครับ ทั้งคู่นะครับ จริงๆปลาหลายๆตัวมันไม่มีประกันแล้วนะ แต่ว่าเราก็ เอ่อ ถ้าเราไม่ได้เอาประกันมาให้ลูกค้าเนี่ย ก็หลายๆท่านอาจจะ ตัดสินใจยากนะครับ เพราะฉะนั้นผมประกันให้เลยนะครับ ง่ายที่สุดนะครับ ก็ เอ่อ โมโมทาโร่นะครับ มาโกโคฮาโก ซันไซ เจ็ดสิบสาม เซนนะครับ ปัจจุบันนี้อาจจะ เจ็ดสิบห้า หรือเลยไปมากกว่านั้นแล้วก็ได้นะครับ ก็สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับ ขอบคุณมากครับ